โอเคนะ Action!
สวัสดีครับ ดูหนังรอบสื่อรีวิวแบบไม่อวย วันนี้อยู่ในสตูดิโอนะฮะ วันนี้จะไปพูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องนากรักมากมากมากนะครับ ไม่ได้ดูภาพยนตร์ไทยมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ นี่คือหนังไทยแนวตลก romantic comedy นะฮะของสามซูเปอร์สตาร์ตลกของฟ้าเมืองไทย โอ้โห พูดภาษาโบราณมากนะฮะ คือพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนะฮะ ที่รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรียกว่าในรอบ สิบห้า ปีนะฮะ จะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องนี้พี่โหน่งเป็นผู้กำกับ พี่เท่งเป็นผู้ช่วยกำกับนะ แล้วก็มีพี่หม่ำ พี่หม่ำนอกจากจะมาแกล้งตัวเองในหนังแล้วนะ พี่หม่ำเป็นถึงผู้อำนวยการสร้างเลยนะฮะ ของบริษัทบั้งไฟฟิล์มของพี่หม่ำเอง แล้วก็มีผู้จัดร่วมด้วย Transformation Film นะฮะ Black Dragon Entertainment แล้วก็ Nation Group นะฮะ อ่ะ เข้าเรื่องเลย เท่าที่ได้ดูหนังวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามันเป็นหนังที่กำกับซ้อนกำกับอีกทีหนึ่ง เนื้อเรื่องครับมันคือเรื่องราวความรักของนาค แห่งทุ่งพระโขนงนะฮะที่มีวิบากกรรมข้ามภพข้ามชาตินะที่ต้องข้ามเวลามาเพื่อพิสูจน์รักแท้ในยุคปัจจุบัน ตามหาพี่มากพี่มากขาเนี่ยแหละฮะในยุคปัจจุบันซึ่งพี่มากกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราคนดัง และทีนี้นาคเนี่ยก็มี challenge นะ <laughs> ก็มีภารกิจที่ต้องไปทำก็คือการพิสูจน์รักแท้ระหว่างนาคกับมาก จะทำอย่างไร และมีเวลาในการปฏิบัติภารกิจแค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ ถ้าทำไม่สำเร็จ fail ความรักระหว่างนาคกับมากนะครับ ก็จะถูกลบเลือนไประหว่างคนสองคนไปตลอดกาล นี่ผมไม่ได้ spoil นะ เพราะว่า เรื่องย่อ แล้วก็ teaser เนี่ยออกมานานแล้ว ทุกคนได้ดูได้รู้กันหมดแล้วนะครับ ดูเสร็จรีวิวนะฮะเป็นยังไง หลังจากที่ดูจบแล้ว คือผมรู้สึกได้เลยว่า เขาไม่ได้มาเล่นๆ พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง ไม่ได้มาเล่นๆครับ เป็นหนังตลกที่ไม่ได้ทำเอาแบบง่าย ทำหนังเพื่อเน้นขายมุกตลก ตึงโป๊ะตึงโป๊ะไม่ใช่ครับ เขามีความละมุนละไมในบท production ดี ถ่ายภาพดี ภาพสวยนะ บทดี เอฟเฟกต์ทุกสิ่งทุกอย่าง คือมันแบบ จะเป็นหนัง แม่นาคในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นได้นะ สร้าง part แยกไป หรือจะเป็นสร้าง ภาพยนตร์แนวดราม่าโรแมนติกนี่ทำต่อไปได้เลยนะ แล้วจะเป็นหนังตลกนี่ไม่ขัดอยู่แล้วเรียกว่าทางถนัดของพี่ๆทั้งสามคนอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้มาที่ keyword เรื่องของความฮากันก่อนเลยนะครับ คือผมว่ามุกฮาที่อยู่ในเรื่องเนี่ยผมว่าเขาถูกวาง ไว้อย่างดี ไม่ได้เฝือไม่ได้ล้นไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้ไปปะปนมั่วซั่วไปหมดเลยเนื้อเรื่องถูกวางให้มุกตลกต่างๆมันอยู่ในกองถ่ายกองถ่ายที่มีพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งอยู่ในกองนี่แหละนะฮะซึ่งพี่โหน่งเป็นผู้กำกับพี่เท่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็ก็จะปล่อยมุกดึงเป็นจังหวะที่มัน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 สอดมันรับกันได้ดีนะครับอย่างที่บอกอะปล่อยมุกกันแบบไม่เฝือนะฮะแล้วก็เป็นจังหวะที่ทำให้ทุกคนได้ได้เกิดกับมุกตลกต่างๆคือมันมีมีเหตุมีผลทุกคนเล่นไม่ได้มีใครเล่นเด่นเกินบทของใครแม้ว่ามีบทเพลงน้อยนิดแต่ว่าซีนมันส่งอะนะฮะทำให้ทุกคนได้ออกมาให้คนได้ฮาให้คนได้เห็นในจอหมดเลยเรียกว่ากระจายกระจายมุกกันได้ทั่วถึงดีนะฮะอันนี้คือเรื่องของมุกตลกนะ ไม่ใช่แบบว่า หนังไทยส่วนใหญ่ชอบมีแบบว่าเวลาเราตื่นเต้นตื่นเต้นเรามักจะเอามุกตลกมาขัดไม่ให้เราตื่นเต้นจนเกินไปหรือว่าเวลาดราม่าน้ำตาไหลเขาจะเอามุกตลกมามาขัดเพื่อไม่ให้มันดึงซีนอารมณ์ให้มันบาดลึกจนเกินไปซึ่ง มันไม่จำเป็น มุกตลกมันอยู่เป็นที่เป็นทางของมันได้อย่างเรื่องเนี้ยก็ก็วางมุกตลกไว้เป็น part เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ แล้วมันไม่ใช่โบ๊ะปะขำแบบจนจนเราไม่สามารถซึมซับอะไรได้เลยจริงๆมันมีช่วงเวลาที่ พี่ปล่อยมุกเสร็จเราก็ไปซึมซับอย่างอื่นต่อได้อย่างที่บอกอะภาพมันสวย พอหยุดพอมุกตลกหยุดลงอ่าซาลงเราก็ไปซึมซับกับความสวยงามอย่างอื่นต่อ มันมันจึงกลายเป็นว่าอ่าตลกก็คือตลกพอซีนน้ำตาก็ปูก็ขยี้ให้ถึงอารมณ์นะครับเขาเรียกว่าไม่นั่งหัวเราะไปด้วยร้องไห้เคล้าน้ำตาไปด้วยไม่ใช่ ส่วนเรื่องของการแกล้งกันแกล้งกันเอาคืนกันโอ้โห เรื่องระหว่างพวกเขาสามคนเนี่ยมันมีมาช้านานแล้วผมจำได้ว่าเท่าที่ได้ติดตามเนี่ยพี่หม่ำเคยเอาพี่โหน่งมาปุยำปุย <laughs> มีบทเป็นตัวประกอบแต่งตัวประหลาดบ้างละไม่มีบทพูดบ้างละอย่างเช่นในบริการหน้าเหลี่ยมโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้บท บทตัวประกอบแบบไม่มีบทพูดเนี่ยเอาใครมาก็ได้ ใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับพี่โหน่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้การแกล้งกันแบบเนี้ยโอ้โห ก่อนหน้าพี่หม่ำจะแกล้งพี่โหน่งเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้ในภาพยนตร์หลวงพี่เท่งภาคแรกของหนังของพี่โน้ตนะครับ มีบทวัยรุ่นตีกันพอเข้าไปช่วยปั๊บพลิกกลับมากลายเป็นพี่หม่ำเรียกว่าซีนเดียวฉากเดียวก็อุตส่าห์มาจึงเป็นเขาเรียกอะไรเป็น dialogue ที่ที่ที่โด่งดังติดติดหูก็คือแหมฉากเดียวมึงก็อุตส่าห์มาเนาะ
ฉากเดียวมึงยังอุตส่าห์มาอีกเนาะ เดือดร้อน
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวเหล่านี้ผมว่ามันถูกซ่อนอยู่ในหนังของพวกเขาเนี่ยมามานานแล้วเอ่อหนังไทยหลายเรื่องก็มีการซ่อนสิ่งเหล่านี้อ่ะอย่างเช่นหนังพวก ประวัติบุคคลสำคัญประวัตินักธุรกิจที่ทำเป็นหนังต่างๆหรือเรื่องที่อิงจากเรื่องจริงบุคคลจริงๆมักจะถูกใส่ไว้อยู่ในเรื่องเช่นเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวบ้างนะฮะเอ่อเป็นเป็นคนเดินผ่านฉากบ้างโอ้โหเยอะแยะมันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในหนังมาตั้งนานนะหนังไทยชอบทำอย่างนี้มันเหมือนกับ ศัพท์เทคนิคเขาเรียกอะไร Easter egg Easter egg มันจริงๆแล้วมันก็คือของขวัญในวันอีสเตอร์ซึ่งไอ้กิมมิคเนี้ยเขามักจะใช้อยู่ในเอ่อเป็น item เป็นของพิเศษเป็น item rare ที่หายากซ่อนอยู่ในเกมบ้างในเพลงในภาพยนตร์ให้บรรดาแฟนๆให้ได้เข้าไปค้นหาในหนังว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างมันมันก็เป็นความสนุกความท้าทายเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแกล้งตัวเองเนี่ยนะเล่นกันเองล้อกันเองเนี่ยโอ้โห แบบทางแบบเนี้ย แก๊งสามช่าพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยเขาถนัดอยู่แล้วนี่คือทางของเขานะไหลลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะฮะแต่อย่ามัวแต่ไปโฟกัสกับพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเรื่องความฮาแกล้งกันเอาคืนกันแกล้งกันนะฮะ นักแสดงสองคนนะโดยเฉพาะนาค น้องญดา นริลญา โอ้โห ทำถึงมากบทน่ารักก็น่ารักใสใสบทตลกก็ก็ทำได้น่ารักดี นะโอ้โหซีนดราม่าทำให้เราได้น้ำตาคลอเสียน้ำตา โอ้โหน่าจับตามองผมต้องต้องต้องถึงกลับไปค้นหาเลยว่าเอ้ยญดาผ่านเรื่องอะไรมาบ้างเฮ้ยเราจะ follow ติดตามได้จากช่องทางไหนบ้างโอ้โหเรียกว่าโดนตกไปที่เรียบร้อยนะครับอารมณ์ที่ผมมองน้องญดาหรือนาคในเรื่องนี้เหมือนดูอ้ำพัชราภา แต่ปล่อยมุกแบบ ปามี่ มุกซื่อๆง่ายๆเรียบง่าย แต่ฮา <laughs> นึกถึงอ้ำพัชราภาปล่อยมุกปามี่ นี่คือสองอย่างอยู่ในตัวคนเดียวกันน่ารักมากนะครับส่วนนักแสดงชายน้องคริส พีรวัสโอ้โหพระเจ้าประคุณเอ้ยหล่อออร่ามาก หล่อทะลุเฟรมออกมาเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหน้องๆผู้หญิงโอ้โหเรียกว่า ติดอกติดใจนะครับแล้วก็ผลงานการแสดงก็โอ้โหเรียกว่าเอ่อมีของนะน้องคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการจับคู่ได้อย่างโอเคแมทช์กันลงตัวอย่างดีนะฮะ เนื้อเรื่องผมว่าก็ปูได้เร็วนะเริ่มต้นนิดนึงนะฮะ พูดถึงภารกิจแล้ววาร์ปวาร์ปมาใน สองพันยี่สิบห้า เลยโอ้โหรวดเร็วทันใจ move แล้วก็วาร์ป ปั๊บเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันเท่านั้นเองแล้วก็เออความสนุกเราได้เริ่มต้นนะไม่ต้องรอปูนานนักนะพอเดินเรื่องได้เร็วปั๊บโอ้โหความน่ารักความสนุกสนานมันเฉิดฉายเรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ที่ดีเกินหนังตลก อย่างที่บอกอะสามารถสร้าง part หนังแม่นาค สองพันยี่สิบห้า ต่อได้เลยนะ หรือไปสร้าง part หนังโรแมนติกดราม่าก็ได้ ทุกทุกอย่างแสง มุมเงา ภาพเพิ่ม บทต่างๆ มันมันมันพร้อมที่จะไปได้ทุกทางอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่หนังตลกที่ตลกไปวันๆนะมันมีอย่างอื่นให้ให้ได้ซึมซับให้ได้อิ่มเอม ให้ได้มีความสุขในหลายๆส่วนด้วยนะครับพอแล้วอย่าอย่าไปจับจ้องแต่ มุกตลกอย่างเดียวอ่ะก็ครบถ้วนนะ ในหลายๆเรื่องสำหรับนากรักมากมากมากพี่หม่ำโดนเล่นมากมากโอ้โหเอาซุปตามาทำอย่างนี้ได้ยังไงระดับผู้กำกับร้อยล้านพันล้านเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยพี่โหน่งโดนพี่โหน่งเคยอาฆาตไว้ว่ามึงเอาเท่งมาหามึงเอากูมาฆ่านะไอ้มัมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้โดนบ้างจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้นะครับนากรักมากมากมากฉายจริง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะฮะ ในเครือเมเจอร์ต้องที่ Chanthaburi ซีนีเพล็กซ์นะครับนั่งสบายเบาะนุ่มแอร์เย็นฉ่ำป๊อปคอร์นอร่อยนะครับขอบคุณ Chanthaburi ซีนีเพล็กซ์ด้วยที่เซ็นทรัล Chanthaburi ครับสำหรับหนังรอบสื่อให้เรามารีวิวแบบไม่อวยนะฮะ เชิญชวนไปชมแล้วนะครับอยู่ที่ท่านนะจะตัดสินใจไปชมชมแล้วจะสนุกขนาดไหนมาเล่าสู่กันฟังใต้คอมเมนต์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะในทุกช่องทางไปเดี๋ยวหนังรอบสื่อเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ